ก่อนออกเดินทางนะคะ ดิฉันไปอ่านเจอ ความเห็นของพี่น้องมุสลิมถามว่า อิสลามในประเทศไทยเนี่ยเอาเปรียบสังคมไทยอย่างไรบ้าง ที่ถามเช่นนี้เนี่ยแสดงว่า มุสลิมเองก็ยังไม่เข้าใจว่า อิสลามในประเทศไทยเอาเปรียบสังคมไทยอย่างไร เพราะตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพูดถึงในแง่การเอาเปรียบการมีอภิสิทธิ์เหนือคนไทยคนอื่นๆในประเทศไทย เหนือกว่าชาวพุทธที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ เพราะทุกวันนี้อิสลามเองเนี่ยพยายามขอมีส่วนแบ่ง ในทุกวัฒนธรรม ในทุกองค์กร คำตอบนะคะคำตอบต่อคำถามที่ว่า อิสลามเบียดเบียนสังคมไทยอย่างไรบ้างเริ่มจากข้อที่หนึ่งเลยนะคะ กฎหมาย อิสลามมีกฎหมายอภิสิทธิ์ชน ในขณะที่คนอื่นๆไม่มี อิสลามต้องการจะปฏิบัติตามหลักศาสนาของตน ในขณะเดียวกันก็ต้องการสิทธิประโยชน์ จากการเป็นกฎหมาย นั่นหมายถึงว่าถ้าใช้กฎหมาย ก็จะมีบุคลากรของรัฐ เข้ามาอำนวยความสะดวก ก็จะมีงบประมาณของรัฐ เข้ามาจับจ่ายใช้สอย แต่ถ้าเป็นเพียงหลักศาสนาอย่างเดียวนั้น อิสลามจะต้องหาเงินมาจับจ่ายใช้สอยเอง นอกจากจะมีกฎหมายที่ใช้เฉพาะกลุ่มแล้ว กฎหมายนี่ไม่ใช่แค่ใช้ใช้เฉพาะกลุ่มนะคะ แต่เป็นวัตถุประสงค์ที่จะ ลุกรานทางวัฒนธรรมมันเป็นสงคราม มันเป็นสงครามการยึดทางวัฒนธรรม นี่คือสงครามนะคะสงครามทางวัฒนธรรม แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีกฎหมาย เข้ามารับรอง ในรัฐธรรมนูญ มันคือการยึดพื้นที่ตามด้วยกฎหมาย ถามว่าเอาเปรียบ มองเห็นไหมคะเอาเปรียบยังไง เมื่อเป็นกฎหมายก็บอกแล้วไงคะ มีเจ้าหน้าที่ภาครัฐมีรัฐอำนวยความสะดวก มีรัฐจัดสรรงบประมาณมาให้ใช้จ่าย นี่คือกฎหมาย เรื่องที่สอง สิทธิประโยชน์ทางด้านการศึกษา การศึกษาของเราเนี่ยเรามี เรามีเรามีจังหวัดทั้งหมดกี่จังหวัดเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดจังหวัดทั่วประเทศไทย ชาวพุทธเป็นประชากรส่วนใหญ่ของแผ่นดินนี้คือมีถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นชนดั้งเดิม ที่อยู่บนผืนแผ่นดิน ที่อยู่บนผืนแผ่นดินนี้มาก่อน แต่ถามว่า คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ รัฐบาลได้ดูแลอย่างทั่วถึงหรือยัง ทั้งสิทธิประโยชน์ทางด้านการศึกษา ทางด้านสาธารณสุข ยังนะคะ ดูจากตรงไหน โรงเรียนตามชายแดน โรงเรียนตามป่าตามเขา หรือโรงเรียนเล็กๆ ถูกยุบไป สี่พัน กว่าโรง ถูกยุบไป สี่พัน กว่าโรง ครูอัตราจ้างก็เลิกจ้าง ในขณะที่โรงเรียน ของรัฐเนี่ยถูกยุบไป สี่พัน กว่าโรง ครู ถูกเลิกจ้าง ไป สองพัน กว่าคน ในขณะที่มีการบรรจุวิทยากรศึกษาอิสลามเนี่ย ลงไปกับ สองพัน ตำแหน่ง ทั้งข้าราชการประจำ ล็อกเป็นพนักงานราชการ สอนอิสลามศึกษา เงินเดือน หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน อันนี้เห็นชัดไหมคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอภิสิทธิ์ด้านการศึกษา ซึ่งเกิดขึ้นจากคณะปฏิวัติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า มีการจัดสรรงบประมาณตามมติครม.ครั้งที่หนึ่ง จัดสรรให้ นักเรียน จาก สี่ จังหวัดจาก ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้ผลกระทบที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงจากการก่อการร้าย เข้าเรียนในในมหาวิทยาลัยรัฐเก้า เก้าแห่งนะคะทั่วประเทศ รวมถึงพวกจปรในรัฐสามพรานเตรียมทหาร โรงเรียนในสิบ ต่างๆแทบจะทั้งนั้นน่ะแม้แต่การบินพลเรือนก็มี ผลประโยชน์เหล่านี้เนี่ย ตั้งใจตั้งใจนะคะ แรกๆเนี้ยจะเน้นทางด้านการศึกษาจะเน้นการผลิตครู ผลิตนักรัฐศาสตร์นักปกครอง นักกฎหมาย เริ่มปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วก็มีการ นอกจากจะกำหนดโควต้านักเรียนนักศึกษาที่จะเข้าเรียนในมหาลัยรัฐแล้วนะคะ ก็จะมีการกำหนด ตำแหน่ง เมื่อจบมาแล้วเนี่ย หน่วยงานต่างๆเนี่ยจะต้อง จัดตำแหน่งไว้รองรับ ให้มุสลิมที่จบการศึกษา มาบรรจุ ตามมติครม.
จาก สองห้าหนึ่งห้า ถึง สองห้าหกหก มีจำนวนมุสลิมที่จบไปมากมายมหาศาล แล้วกลายเป็นผู้ปกครองในหน่วยงานองค์กรนั้นๆ เป็นทหารก็เป็นผบ.เหล่าทัพต่างๆ ทำให้ปัจจุบันนี้ หน่วยงานกระทรวงทบวงกรมต่างๆ เต็มไปด้วยห้องละหมาด แม้แต่ในค่ายทหาร มาจากไหนก็มาจากนักเรียนทุนเหล่านี้ค่ะ นักเรียนโควต้าเหล่านี้ ที่รัฐบาลส่งเสริมตอนแรกๆว่า ส่งเสริมให้นำเด็กนักเรียนจากสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้ามาเรียนในระบบสามัญ ไม่ให้เด็กเหล่านั้นมุ่งมุ่งเรียนแต่เรื่องศาสนา อันนี้คือ เล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง เป็นคือเล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง เวลาขอโควต้าเหล่านี้อ้างว่าเพื่อจะดึงเด็กมุสลิม ไม่ให้หมกมุ่นอยู่กับการเรียนศาสนา ถามว่าเด็กเหล่านั้นเขาเรียนสิ่งเหล่านี้เองหรือไม่ ไม่ เขาไม่รู้เรื่องหรอก แต่เป็นผู้ใหญ่ต่างหาก ที่ยัดเยียดสิ่งเหล่านี้เข้าไปในสมองเขา จนทำให้เขาเนี่ยซึมซับถึงความเป็นอิสลามเข้มข้น เกิดความรังเกียจรังงอนพุทธศาสนา เกิดความเกลียดชังพระภิกษุสงฆ์ เกิดจากการปลูกฝังของผู้ใหญ่ เด็กมันไม่ได้เกลียดชังพระสงฆ์เอง เกิดจากไหนล่ะ เกิดจากเกิดจากการปลูกฝังในโรงเรียนสอนศาสนา และพอเอาเด็กเหล่านี้เนี่ยมาเรียนในโรงเรียนรัฐบาล มาเรียนในโรงเรียน มาเรียนมหาลัยรัฐบาล ก็นำความคิดที่เคร่งศาสนานั้น เอาไปเรียกร้องในสถานศึกษาใหม่ ในสถานที่ทำงานใหม่ๆ สุดท้ายคนไทยที่ใจดีใจบุญใจกว้างแบบไร้ปัญญา ก็บอกอ้อได้ได้ได้ เพราะอิสลามเขาปฏิบัติแบบนี้ เราก็ต้องจัดการให้เขา นี่คือการเบียดเบียนงบประมาณแผ่นดินนะคะ เบียดเบียนยังไง รัฐบาลจะต้องจัดหาห้องละหมาดให้ รัฐบาลจะต้องจัดหาอาหารฮาลาลให้ และเป็นมานาน เป็นมานานนะคะ ปัจจุบันนี้มีการเร่งผลิต ส่วนวิทยาศาสตร์ เริ่มแรกคือเป็นครู ผลิตครู ผลิตนักปกครอง นักรัฐศาสตร์ นักกฎหมาย ตอนนี้ผลิตฝ่ายวิทยาศาสตร์ หมอ พยาบาล นี่คืออะไร เขากำลังจะใช้งบประมาณของเราสร้างชาติอิสลามในประเทศไทย แค่สองอย่างนี้เนี่ย ก็กินงบประมาณไปเกินครึ่งแล้วนะคะ สิทธิประโยชน์และการเบียดเบียนงบประมาณแผ่นดินของมุสลิมในประเทศไทย นอกจากนั้นก็มีการตั้งธนาคารอิสลามตามหลักศาสนา เงินมาจากไหน เงินมาจากภาษีของคนไทยทั้งประเทศ สงสัยเรื่องธนาคารอิสลามกับเรื่องการไปฮัจญ์เนี่ยจะต้องแยกค่ะ เอาแค่เรื่องกฎหมายกับการศึกษาเนี่ย มันก็เอาเปรียบคนทั้งประเทศอยู่แล้ว คนไทยอื่นๆยังขาดโอกาสทางการศึกษาอีกเยอะแยะ แต่มุ่งเน้นไปที่มุสลิมชายแดนภาคใต้ อันเนี้ยเกิดความเหลื่อมล้ำชัดเจน นี่แค่บอก